สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะวันนี้แอดมินก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายเนาะขออยากเข้าไปใกล้ๆหน่อยเด้อยายเสียงเขาตัดใหม่เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มันอยู่ไกลเลย
เออเสียงตัดไม้เข้ามาตัดไม้นี่ยาย ตัดไม้อยู่หลังสวน
ก็ตัดใหม่อยู่นู่นน่ะสวนเขาดอกสวน
อื มอืมครับยายกินข้าวเช้าหรือยังยายกินข้าวหรือยัง
เห็นแล้วกิน
อืมวันนี้ได้อะไรกินข้าวยาย
โอ้พี่กินมะเขือ
เออหมู
ไปหมูตักมา
อืม
ของทั้งตนก็มันเหนียวเหนียว
เออ มีแต่หมูเนี่ยเนาะยายเนาะ
ก็มีแต่หมูก็ขายหมูขาย
อืม เป็นถ้ากินหมูเนี่ยยายดิ
วานนี้นิด เออวานนี้นี่มันกระตุนไข่
อืม
กินเข้ามา
กินเยอะๆเดี๋ยวยายจะได้แข็งแรง
อืม
อืม
ยังไงเนี่ย
อืม
กินพอแค่อิ่มเท่านี้
อืมกินได้หลายไหมยายเขา
เออเออพี่หนึ่งอันหนึ่งหกหนึ่งสองสามสี่
อืม
น่าอร่อยก็กินหมดน่าไม่อร่อยก็ไม่หมด
อืมวันไหนกินได้หลายก็หลายอย่างงี้นะยาย
อืมทำไงไม่ก็ได้น้อย
อืม
มันจะได้เสมอคือคนหนุ่มเขาทุกวันไอ้
อืม
อ่า
เออ แล้วทีนี้หลังจากปล่อยอันเลขอาจารย์ไปรอบก่อนมีฝันดีมีฝันเพิ่มไหมยายฝันเพิ่มไหม
ไม่ฝันนะ
เออ
ฝันเหมือนว่าหลงเหมือนว่าโอ้โห
อืม
ไม่ฝันจำไม่ได้
ฝันอยู่แล้วว่าแต่ว่าหลงแล้วว่ายาย
อ้าวคนที่หลงเนี่ยฝันเนี่ยก็จำไม่ได้อ่ะ
อืม ลองลองลองนั่งนึกดูก่อนเถอะยายเผื่อฝันแต่ว่าลืม
อืม จำไม่ได้ ไม่ได้จะไม่ได้ว่าไม่ฝันน่ะมันจำไม่ได้ก็เรียกว่าไม่ไม่ฝันไป
อืมมันจำไม่ได้ก็เลยว่าไม่ฝัน
อ่ามันไม่ได้จำได้แน่นอนคือใกล้ฝันถึงก่อน
อืม
ฝันแบบไปเก็บเห็ดน่ะมันจำแน่นอนเลย
อ๋อฝันยังไงยายฝันไปเก็บเห็ดฝันยังไง
ฝันว่าไปจับไปเก็บเห็ดคนเนี่ยว่ะ
อืม
คนใหญ่แต่มาหาบเนี่ยก็หาบมาบ้านใช่ไหม
อืม
ฝันฉัดชานขนาดแล้วที่หลังมาอีกก็ไม่ฝันก็
อืมอ๋อถ้าเกิดว่ามันมันฝันแบบชัดๆนี่มันจำได้เป๊ะเลยใช่ไหมยาย
มันจำได้เป๊ะเป๊ะเลยนี่แหละอันนี้มันพอจะมารอบหลังพอนี่
อืม
สองสามคืนนี่มันนี่ ฝันทำไมฝันก็ไม่รู้มันไม่เห็นจำได้จักอย่างเนี่ย
อืม ตัว
ฝันแต่เท่าไรเห็น
เออฝันว่าไปเก็บเห็ดเห็ดบานเห็ดตูมนี่ยาย
เห็ดคนเห็ดคนใหญ่ดอกใหญ่ๆสายตะกร้าสองตะกร้าหาบมา
อืม
อ่า หาบมาบาท เห็ดแต่ดอกใหญ่ๆบานหัวมันหัวเหลืองหัวแดงว่ะ
อืม
หาบมาถึงตะกร้าสองขางไงหาบเลยนะ ไม่ใช่หิวนะหาบนะ
หาบอืมหาบหาบขึ้นบ่า
หาบ แม่ เออหาบขึ้นบ่า
อ๋อ อืม
ได้เฮ็ดดอกใหญ่ๆบานพอดีไม่มีแต่เฮ็ดบาน
เออ
จุ่มไม่ได้จักดอกแฮะได้แต่เฮ็ดบาน
บาน เออแปลกดีแหละเฮ็ดบานนี่แหละ
เออ
ไม่มีศูนย์หรอกว่ายายเนาะมันบานเนาะ
มันบานมันไม่ถึง
ถ้าตูมจะศูนย์เหรอวะ
ถึงว่า
เออ ก็เลยทีนี้ก็เลยฝันเห็นตาพร้อมเนี่ยหรือยังไง
เออก็เลยฝันเห็นตะโผล่มายืนหน้าบ้าน
อืม
แกเต็มตัว ชุด แกใส่กางเกง สีเหลืองใส่เสื้อ ขาวลายเขียวอ่ะ
เสื้อขาวลายเขียว
เออ
อืม
เสื้อยืดแกตัวนั่นแหละขาวลายเขียวนั่นแหละ
อ๋อตัวตัวเก่งกันนะนะตัวโปรดใส่ประจำนะเนี่ย
เออ เออไอ้ตัวนั่นแหละแกก็ใส่ไปให้แกแกก็ใส่ใส่ดีเลยโอ้แกใส่ใส่ดีว่ะ
อืม อ๋อ
ตากระพงแกก็ไม่ยืน
อ๋อเอาเอาไปให้แกตอนตอนนั้นเอาเอาศพไปเผานี่ยาย
เออก็เอาไปให้ใส่เชียงบาทให้แกนะเอง
อืม
อืม
แกได้ใส่อยู่หรอกเนาะเนาะ
เออใส่ของแก
เออ
ไอ้ตะลุงพวกเก่าพวกไม่เห็นจะเจ๋งแล้ว ใครมาเอาคนก็ไม่รู้
อืม
ที่ไหน
อืมสลง
ก็เลยฝันเท่านั้นแหละ
ฝันแต่งวดก่อนนะเนี่ยยาย
ฮะ
ฝันแต่รอบก่อนนะเนี่ย
ฝันแต่ รอบก่อนชัด เลขออกมาสองสามวันนี่นะไม่ใช่งวดก่อนอะไรงวดนี้แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อที่ว่าอันเก็บเฮ็ดนั่นนี่
เออเก็บเพชรนี่แหละ
อืม
วันหลังเก็บเพชรน่ะ
อืม
วันเนี่ยไปหาเพชรมาเลยก็มาฝันเห็นตะโพรงนี่นะ
อื
ครั้นี้ก็เอาไอ้เลขตัวนี้ไปนอนทับนะฝันว่าไปเก็บเพชร
ม เออ
ไอ้ที่จุดให้นี่นะ
อืมเลขอาจารย์ที่จดให้นะนี่ยาย
เออก็เลยเอาไปนอนทับแล้วก็เลยฝันว่าไปเก็บเพชรคน
แล้ว เออ เออ
ได้เห็นคนใหญ่
อืม
ที่ถูกเล็กตัวใหญ่นี่
เออเฮ็ดคนใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วยาย
เออ มันจับหลอกบานบานด้วยหัวเหลืองหัว แดงว่าไง
อืม
หวานเพลือพระราชาตะกราติ๋ม
อืม
สองขางก็หาบมา
อืม
เพราะนั้นนี่ฝันเท่าไหร่ เมื่อคืนหลังมาก็มาไปเห็นตะโพง เออ
อืมแต่ก็
ก็เลยเลี้ยวไปเนี่ยไม่เห็นฝันอีก
ฝันรอบเดียวนี่ยายงวดนี่
ฮะ
ฝันฝันรอบเดียวนี่งวดนี้น่ะ
เออ สองคืนเนี่ย ฝันใหญ่เก็บเพชรแล้วก็เว้นมาคืนหนึ่งว่าเขาคืนสองอีกก็ฝันเห็นสะโพงอย่างนี้นะ
อืม เออ
อืม
อืมแล้วก็ไม่ฝันอีกเลย
เลยก็ไม่ฝันเลยจนถึงวันนี้
อืมมันอยู่แล้วเหรอวะยาย
เปียกมันอยู่แล้วว่าความฝันนะมันมืดแล้วว่า
เออ
คราวนี้ก็เลย อาจารย์ท่านเทศท่านก็เลยว่า หนึ่งหกศูนย์
อืม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
อืมห้าสาม
อืม
มันหลายองค์องค์หนึ่งก็ว่างานองค์หนึ่งก็ว่าอย่างนี้
เออ
ย้ำเจอันไหนแล้ว
เออ
หนึ่งหกศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดสาม แล้วก็ห้าสามเท่านี้
อืม อืม
องค์หนึ่งห้าสามองค์หนึ่งมันคือกันนะ
อ๋อ
ชอบอันไหนจะเอาอันไหนก็เอาเอาเมื่อไปก็เอาไปว่า
เออ
ท่านพูดอย่างนี้ก็ตามท่านเลยเนาะ
อืม
ท่านก็ว่าทุกไม่ทุกก็จะว่ากันเด้อท่านก็ว่าอย่างนี้
เออ
เออ
ท่านว่าถ้าไม่มีเงินซื้อให้ไปขายนาว่ะ
เออถ้ามันมีเงินซื้อไปขายนาซื้อเด้อ
<chuckles> ท่านพูดอย่างงั้นนี่ยาย
ท่านก็พูดอย่างนั้นแล้วท่านก็หัวเราะ
อื
เออ
ม
ท่านเทศองค์เดียวท่านเดินท่านสะดุง
อ๋อ
อ่าท่านเทศตอนบ่ายนี้เนี่ย หลังอันนี้แหละปันนี้แหละตะวันนี้แหละ
อืม
ท่านไม่ได้มีเทศหมู่เทศ
อ๋อ ท่านมาเทศน์องค์เดียวนี่
เทศองค์เดียวถ้าเทศไอ้ ไอ้ หนึ่งหกศูนย์นั่นท่านเทศสามองค์
เออ แต่อัน ศูนย์แปดสาม นี่ท่านเทศน์องค์เดียว
องค์เดียว
อื
อ่า
ม แล้วองค์นี้ท่านเคยบอกไหมยาย ศูนย์แปดสาม นี่ท่านเคยบอกไหมแต่ก่อนน่ะ
ไม่เคย
ครั้งแรกที่ท่านพูดนี่ไง
ครั้งแรกท่านพูด
เออ
ท่านไม่เคยพูด
อืม
ท่านจะพูดเนี่ย
อ๋อ แต่ก่อนท่าน ก่อนที่จะเข้าพรรษาท่านเดินพระธุดงค์นี่แต่ก่อน
ท่านเดินนับสะดุ
อ๋อ แต่ก่อนน่ะนะ
อ่าแต่ก่อน
เออ อ๋อ ท่านเดินธุดงค์ไปนั่นไปนี่
ถ้าท่านไปตรงนั้นท่านไปตรงนี้อย่างนี้นะ
อื ม
ท่านไปอยู่ตรงนั้นเบิ่งอยู่ตรงนี้เบิ่งอยู่ตำป่าตำโลกไปยังว่าเนี่ย
อืม
ตำบ้านก็ตำตะลุงตะลาไป
อืม
อืมท่าน
ทีนี้จังหวะก็เลยมาเจอ
ท่านเทศดีนะท่านเทศดี
เออ
มะทำบุญอย่างดีนะ
อืม
โอ้เอง ก็ท่านไม่เคยพูดเพิ่งพูดเนี่ย
อืม ได้ยินท่านเทศน์มานานเลยแต่ว่าท่านเพิ่งเทศน์
เอ๊ เพิ่งเทศมั้งเพิ่งได้ยินนี่นะ ยังไงเองก็จำไม่ได้เลยเนาะ
อืม
ท่านแก่แล้วหลายภาษาแล้ว
แต่ว่าได้ยินวันนี้ก็ท่านมาวันนี้ท่านก็บอกเลย
เออท่านมาเทศท่านก็บอกเลย
อืม
บางทีท่านก็ ไม่พูดบอกว่ายังไงทำมาเองก็ค่อยจำไม่ค่อยได้แล้วนะ
อื
ท่านเสียงใหญ่ๆคือพ่อท่านเฒ่าแล้วได้เนี่ย
ม อืม อืม
เองจะไปเห็นไหนเห็นหน้าไอ้ท่าน
อืม ดีนะท่านบอกไม่หลายตัวเนาะยายเนาะ
ท่านบอกไปดอกท่านบอกเท่านั้นแหละ
อืม อืม
ห้าสามนี่ อ่าท่าน เทศมาเลย ห้าสิบสามปีห้าสิบสามพรรษานี่ท่าน
อ๋อ ท่านว่าอย่างงั้นนี่
ท่านว่างี้ห้าสิบสามพรรษาเลย
ท่านบอกเทศน์มาแล้วห้าสิบสามพรรษา
เออท่านเทศมาแหละไอ้ห้าสิบสามพรรษาเลย
อืม
อายุท่านแปดสิบ
อืม
ท่านว่างี้
ท่านว่านี่เป็นปริศนา
ฮะ แปดสิบแปดเจ็ดเนาะ
แปดเจ็ดแต่ว่า
แปดเอแปดเจ็ดนะท่านว่าอายุท่านแปดเจ็ด
เออ แปดเจ็ดพัน
เออแปดเจ็ดอายุท่านแปดเจ็ด แต่ท่านเทศมานั่นห้าสิบสามพรรษา
อื
ท่านบวชมาเนี่ยบวชแล้วก็เทศเลยแต่ว่า
ม เออ
ท่านว่างี้อ่ะ
อืม
อืม
อันนี้ท่านบอกเป็นปริศนาเนาะยายเนาะ
เวทนา
อืม
ท่านไม่เด็กบอกว่าบอกเลขบอกอะไรนะ ท่านก็พูดท่านอย่างเงี้ย
เออ
เออเองก็เจ็บเอาปะ
ก็ ครับบางองค์ก็บอกเป็นเลขบางองค์ก็บอกเป็นปริศนาเนาะยายเนาะ
อ่าเขาบอกว่าพิจารณาให้ก็เองก็จับจับเอา
อืม
ลูกไม่ถูกก็ไม่รู้เลย
อืม
บอกไม่ถูกก็ ทำไงก็รู้อย่างนั้นเนาะ
อืม
เออ ทำหาก็
อืมยายชอบตัวไหนงั้นยาย
ก็ยายก็ชอบเจ็บเฮ็ดแหละ
เก็บเห็ดน่ะนี่เก็บเห็ดยายตีเป็นตัวไหนงั้นยาย
เออ ห้าสองห้าสามแหละ สองสองห้า ห้าสองห้า
ห้า ห้าห้าสอง
เออห้าห้าสอง
ห้าห้า
ก็หาบโมเฮ็ดก็ห้าหาบก็ห้า
อืม
เออ ไอ้สอง ไอ้สองแต่สามก็สองอยู่อย่างนั้นไหม
อืม
ไอ้กี่หายกันตียังไงเนี่ยเนาะกันตีได้ชนะเอง
เออ
พี่ถูกกี่ทำไงใครจะกี่ไปรู้ได้งั้นก็ช่วยตายวะ
อืมห้าห้าสองกับสองศูนย์นี่เนาะยายเนาะ
อืม
สองศูนย์นี่มาจากไหนยายสองศูนย์
เออสองศูนย์ก็ สองตะกร้าเอง
อ๋อโอ้สองตะกร้า
อืม
เฮ็ดสองตะกร้าแล้วตะกร้ามันกลม
อืมก็หาบสองตะกร้าเอง
ๆอืม ห้าห้าสองกับสองศูนย์เนาะยายเนาะ
อืม
ห้าห้าสองกับสองศูนย์ ยายชอบไอ้ตัวห้าห้าสองนี่นี่ยาย
อืมชอบห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ ลองซื้อไป กว่าจะซื้อลอตเตอรี่จะไหว
ได้ยังลอตเตอรี่
ยัง แม่มึงถามอีก ย้อนว่ามีเองไม่เห็นได้มา
อืม
ลองซื้อเล่นเล่นไม่ใช่
พอดีวันนี้เดี๋ยวไปดูตลาดนัดพอดีเขามีตลาดนัดไปหาดูลอตเตอรี่ยายเอาตัวไหนเบิ่งลอตเตอรี่เนี่ย
ยายจะเอา ห้าสองเอ๊ะ
ห้าสอง
อืม
อืมเราจะไปดูก่อนไม่รู้จักจะมีหรือไม่มี
ห้าห้าสอง
อืมห้าห้าสองอ่ะเนาะ
อืม
อืม แล้วยังลองมาจากห้าห้าสองยายชอบตัวไหนอ่ะ
สองห้าสองแล้วไปชอบห้าสองแล้วห้าห้าสองห้าสาม
เลขอาจารย์เรายายไม่ชอบเลขปูน่ะ
อืม
เลขอาจารย์ท่านบอกไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ
ชอบแต่ความฝันเจ้าของ
อ่าชอบยกพิชูเอาแต่ความฝันเอง
อืม
เด็กอาจารย์ไม่เคยเอานะเคยซื้อสักทีหรอก
ห้าห้าสอง อืม อืม
ก็ไม่เคยเลย <coughs>
ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขเนาะสรุปท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ก็ให้มาตามนี้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ เผื่ออาจารย์ท่านไหนมีแนวทางแม่นๆ อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลย แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ